เวลา
สวัสดีค่ะ
ไปตามเวลาเพราะว่า
เจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะมาฮอดจอดถึงแล้วค่ะ
จะหาได้
ทุ่งนาศรีสะเกษนะคะอำเภอเมืองจันทน์นะคะ
ฟังธรรม
ฝ่าประเทศตุ่มโฮมกินข้าวเมื่อคืนค่ะ
ฟังอยู่ในวัด ตอนนี้พวกพ่อก็ใกล้แล้วเพราะว่าใกล้อยู่ใกล้ดี หลายตาพอสมควร พ่อใหญ่ที่มีพอ เตรียมเด้อ เตรียม เพิ่นโตโมนำ เข้าที่ได้เชิญประธานเพิ่น จุดธูปไต้เทียนบูชาพระรัตนตรัย ไม่ได้ เชิญส่งธรรม แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็ ทำพิธีไหว้พระพร้อมเพรียงกัน อาราธนาศีลพร้อมเพรียงกัน สมาทานศีลพร้อมเพรียงกัน อาราธนาธรรมไปโดยลำดับพระคุณเจ้า เพิ่นก็สิได้ บรรยายธรรมองค์ธรรมกถึก
บ่ว่าอยู่ข้างบนค่ะไม่เหลืออยู่ทุ่งนาเก่าเลยค่ะ
ได้รับฟัง
ทุ่งนาศรีสะเกษเหมือนเดิมค่ะคุณเหรอ
ทุกคนไม่นาน พอตอนนี้ก็พ่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพร้อมแล้ว พิธีกรโฆษกนายก
วัดอยู่ในพี่เหรอคะ
ก็ขอเจริญพร
ขอบคุณท่านหลวงพ่อท่าน พระธรรมกถึกท่านได้มา แสดงธรรมกันที่ศาลาการเปรียญมื้อนี้ก็จึงได้ สมโภชคาถานะครับพี่น้อง ขออภิวาทสัพพัญญูผู้ทรงศีลดวงดีน้อมจิตคิดประสงค์
คนทีมงานก็เขามาฮอดจอดถึงกำลังลังมาลังมาฮอด บางคนนั่งกินข้าวเมื่อคืนค่ะ
เราสมัครธรรมองค์พระธรรมล้ำเลิศที่ประเสริฐกว่าสิ่งอื่นใดในโลกหล้า พุทธคุณพุทธธรรมประสัมมาทิกายารักษาจิตอุทิศใจ ขอน้อมกราบพระสงฆ์ผู้ทรงธรรม เราผู้รักษาธรรมนำสมัย ประกาศเกียรติคุณกระจรไปรักษาไว้พุทธศาสนาเจริญ สุขวัฒนธรรมของพี่น้องที่ฮักและเคารพกันทุกท่านทุกคนกับผม เวลาที่กระผมได้ทำหน้าที่แจงบอกกล่าวประชาสัมพันธ์บรรดาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้าน้าอาที่รักและเคารพกันทุกคนหน้าหลังจากผ่านพ้นไปเด้อตั้งแต่คืนนี้ก็ดี ในช่วงเช้าๆก็ดีเนาะ ในเวลาที่จะทำการแสดงพระธรรมเทศนานั้นจะกำหนดไว้ท่านผู้ใหญ่จะบอกพี่บอกน้องนะว่าช่วงเวลาเที่ยงเศษน้อยๆเด้อ เที่ยงเศษน้อยๆ ก็จะได้ทำการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นนิทาน เรียกว่าพุทธธรรมเทศนาที่เป็นในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่า สัพพะนังธรรมะกนังทิดันติ การให้ธรรมเป็นทานนั้น เป็นการจะให้ทานสูงสุด
แล้วนะคะอยู่อำเภอเมืองจันทน์ค่ะ
ฉะนั้นการรำลึกถึง
จังหวัดศรีสะเกษเลยค่ะ
อุปการะคุณ
เริ่มเกิดโคมไฟดีแล้วคุณ
หรือผู้เป็นพ่อเป็นแม่
บางคนนั่งกินเมื่อคืนมันฉลองกันค่ะ
ไปสู่ปรโลกเบื้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของกรรม
รถบัสจอดอยู่พุ้นค่ะ รถมาทุ่งนาค่ะ
เราจะมีการพลัดพรากจากไปเป็นธรรมดา นั่นคือสัจธรรมที่ธรรมชาติมอบให้เสมอ ถ้ากำหนดอย่างเป็นธรรมเนาะ บัดนี้คุณงามความดีผู้ที่ร่วมสังฆทานที่จากไปนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่ยังมีอยู่ในจิตในใจนั้นคือคุณงามความดี ผมได้กล่าวไว้ว่าคุณงามความดีที่มีอยู่ ใครลบหลู่ดูหมิ่นไม่สิ้นสูญก็ยิ่งทำเท่าไหร่ยิ่งไพบูลย์ เหมือนแสงสูญที่ส่องหน้าเป็นนาที ท่านครับ แม้ท่านที่ร่ำรวยมีเงินตั้งหลายแสน หรือยากแค้นจนยิ่งไร้สิ่ง
ตำรวจก็มาฮอดแต่ละคันแล้วครับ
ท่านอย่าหวังว่าทุกท่านจะพ้นตาย ฉะนั้นไม่มีความตายเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา ปราชญ์ท่านพูดไว้ว่า นั่นคือบุญกุศลเท่านั้นที่จะเป็นพลเป็นปัจจัย เพื่อพระส่งดวงวิญญาณผู้พลัดพรากจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ในสัจธรรมพระพุทธองค์ท่านกล่าวเป็นคติเตือนใจว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนตุ ปาณินัง
พุ้นล่ะค่ะ ทีมงานอยู่พุ้นล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ทุ่งนาค่ะ มื้อนี้พุ้นล่ะ
ผู้พลัดพรากจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ฉะนั้นบรรดาผู้เป็นลูกเป็นหลาน ผู้เป็นพี่เป็นน้อง ผู้เป็นน้าเป็นอา ผู้เป็นป้าเป็นลุง ทุกท่านมีใจเป็นหนึ่งเดียว คืออุทิศส่วนกุศลให้ อุทิศส่วนกุศลหา บรรพบุรุษผู้จากไปจากพลัดพรากไปตามอายุสังขาร ซึ่งเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ที่มันเป็นวัฏจักรที่เราได้เห็นกันอยู่ตลอดกาล ฉะนั้นบรรดาผู้เป็นลูกเป็นหลานที่รักและเคารพกันทุกคนหน้า ได้ยินเสียงนักเรียนที่แจงบอกกล่าวประชาสัมพันธ์กันอยู่ในช่วงขณะนี้ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่ง สดับรับฟังสัจธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่กล่าวว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง การให้ธรรมเป็นทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงครับผม เวลาที่กำหนดไว้เด้อ ก็ได้บอกพี่บอกน้อง ก็ได้บอกลูกบอกหลานแล้วเนาะ แต่ว่าใจเป็นอย่างนี้ ผู้เป็นพี่เป็นน้อง ผู้เป็นลูกเป็นหลาน เป็นพ่อใหญ่
เพิ่นก็เฮ็ดงานดีนะครับ <coughs> หม่องกินข้าวชมวิว ว่าเล่นไฟใส่อ้อมสายไฟครับ
ในขณะนี้
แลงเลยค่ะ ศรีสะเกษคือเก่าล่ะค่ะ แลง ทุ่งนาศรีสะเกษ หม่องนี้เพิ่นอ้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเนี่ย
จุดเทียนสองอัน จุดเทียนกับกระถางกับดอกไม้เด้อ ส่วนจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดทำบุญประจำวันประธานของไงเด้อนะครับ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องเฮา
เอาคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนเลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแฟนคลับ FC นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณการรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ไปเลยกดไลค์กดติดตามนะคะ นั่นแหละค่ะ บรรยากาศจังซี่แหละค่ะ ไปไหนล่ะ ไปวัดแล้ว อยู่นี่มีผู้หญิงเบิ่งเด้ มันมีผู้หญิงเบิ่งเด้ มีแต่พระ ขาดไม่ได้นะคะ งั้นไม่มีแรงทำงาน ต้องได้ดูผู้หญิงก่อน ค่อยจะทำงานได้ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ แค่นี้แหละค่ะ